สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาพบกับทุกคนในคลิปเปิดถุงช็อปนะคะ แม้เดือนนี้โบก็เพิ่งเปิดถุงช็อปเป็น เป็นครั้งแรกนะคะ เป็น เครื่องสำอางที่โบได้มาจากร้าน Drugstore นะคะ ที่เยอรมันแล้วก็มี บางอย่างที่แบบซื้อซ้ำแล้วก็มีบางอย่างที่ซื้อมาเพราะอยากจะลองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Eye Makeup Remover นะที่โบใช้เป็นประจำนะคะจำไม่ได้แล้วว่าเป็นขวดที่เท่าไหร่นะ แต่แบบว่าใช้บ่อยมากๆนะคะ แล้วก็แถวนี้หาง่าย ราคาไม่แพงมาก แล้วก็ใช้ดีนะคะสำหรับตัว Maybelline New York นะคะ ถัดไปก็จะเป็น Base Makeup นะคะ ตัวนี้เป็นของ Catrice เขาเพิ่งออก บี บี Cream ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็น บี บี Cream All Round Foundation นะคะ ตัวนี้จะมี เอส พี เอฟ สามสิบ ด้วย เฉดสีที่โบใช้นะคะ ศูนย์สามศูนย์ Nude Beige นะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีทั้งหมด สี่ เฉดสีด้วยกันนะคะ แต่ว่าคือมันจะออกมาโทนเบจหมดเลยนะ แต่ถ้าใครที่แบบผิวโทนสีเหลืองมากๆนะคะโบว่าไม่น่าจะโอเคนะ เพราะว่ามันจะ มันจะออกแบบโทนกลางแล้วก็ไปโทนชมพูนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะ ถัดมานะคะเป็น ตัวนี้เป็นของ Catrice เช่นกันนะคะ จะเป็น Color Color Infusion Long Lasting Lip Stain นะคะ ตัวนี้สี Don't Call Me Princess นะคะ เป็นสีชมพู ดีโบเห็นน้องลิกทำรีวิวไว้นะคะ แล้วน้องเขาบอกว่าพี่โบเนี่ยต้องลองนะคะ โบก็เลย อ่ะฮะ เดี๋ยวพี่จะไปลอง เพราะว่า lip stain นะคะ ของ Maybelline โบก็ไม่ชอบ ของ L'Oreal ก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลยอยากจะลองของ Catrice ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ถัดมาเป็นตัวลิปครีมนะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Manhattan ชื่อว่า Soft Matte Lip Cream นะคะ ตัวนี้เป็นสี สี่สิบห้า เอช นะคะ มันจะคล้ายๆกับตัวลิป matte ของ เน็กซ์ นะคะ ถ้าใครเคยลองของ เน็กซ์ แล้วนะ แต่ว่า ลิป matte ของ เน็กซ์ นะคะ ที่เยอรมันหาซื้อยากมาก แล้วก็มันไม่มีขายนะ บอกก็เลยเออใช้ยี่ห้อนี้แล้วกันนะคะ ของ Manhattan นะ มันก็โอเคนะ ต่อไปเป็นมาสคาร่านะคะ ตัวนี้เป็นของ Maybelline Colossal นะคะ ตัวนี้จะเป็นมาสคาร่าที่จะช่วยเพิ่ม volume แล้วก็เพิ่มความหล่อเอ่อเพิ่มความยาวของขนตานะคะ โบเคยได้ยินกูรูหลายๆคนนะคะ เขาบอกมาว่าเฮ้ยตัวนี้มันดี มันทำให้ขนตายาวเลยนะ โบก็เลยเออเดี๋ยวลองบ้าง ที่จริงเขาแถมมากับ Baby Lips นะคะ โบก็ยังไม่เคยลองใช้นะ ตัวนี้เป็นกลิ่น Mango Pie ไปจะเป็นเกี่ยวกับตาบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นอืม Color Infallible ของ L'Oreal นะคะ ตัวนี้โบได้มาในสี ศูนย์หนึ่งสี่ Eternal Black นะคะ เขาจะเป็นสีดำ แล้วก็จะมีระยิบระยับ glitter นะคะ แบบว่าชายๆนิดนึงนะ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นที่เขียนคิ้วของ Rimmel London นะ โบเคยใช้เมื่อนานมาแล้วนะคะ ถ้าใครที่ติดตามวิดีโอแต่งหน้าของโบนะ จะรู้ว่าโบใช้เฉพาะยี่ห้อนี้นะ แต่แบบนานแล้ว แล้วก็มันหาซื้อยาก คือนานๆทีโบจะได้มาอันหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะต้องเข้าไปในเมืองใช่ไหม มันถึงจะมีเคาน์เตอร์นะคะ ตัวนี้โบได้มาในสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Dark Brown นะคะ ต่อไปจะเป็น ตัวยาทาเล็บกันบ้างนะ ยาทาเล็บโบได้มาสองสีนะคะของ Essence อยากจะบอกว่าโบลองไปแล้วสีหนึ่ง เป็นสีที่โบทาอยู่ในตอนนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Essence Nude Glam นะคะ สีที่โบลองไปแล้วนะ ชื่อสี Ice Strawberry Cream นะคะ สี ชมพูอ่อนแล้วก็มีมุกแล้วก็มีแชมเปญผสมกันโบอธิบายไม่ถูกนะ แต่ว่ามันสวยแล้วมันจะขับ ทำให้มือเรามันดูสดใสขึ้นนะคะ ไม่นูดจนเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้ มือของเราดูหมองนะ อีกสีหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสีคาเฟ่โอเล่นะคะ เบอร์ศูนย์ห้า ในลายเดียวกันนะคะ ใครที่กำลังมองหาตัวยาทาเล็บนะที่แบบว่าสีนูดแล้วแบบเข้ากับทุกสีผิวนะคะโบแนะนำลายนี้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด เฉดสีนะคะถ้าจะไม่ผิดให้เลือกแล้วก็คือมันเหมาะกับทุกสีผิวอ่ะคือมันเป็นสีนูดที่ลงตัวนะคะเดี๋ยวไปลองเล่นกันได้ที่เคาน์เตอร์นะ และอีกสองตัวที่ได้มาจาก Essence เหมือนกันนะคะตัวนี้แบบ ลองใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะแบบประทับใจสำหรับตัวนี้เลย Essence Nail Art Express Dry Drop นะคะตัวนี้ คือแบบว่าใช้แล้วมันเฮ้ยมันแห้งเร็วมากแล้วมันก็แบบ คุณสมบัตินะโบเคยใช้ของ โอ พี ไอ นะคะซึ่งเป็น drop แบบนี้แล้วแบบคุณสมบัติมันเหมือนกันเลยอะแล้วราคามันต่างกันลิบลับนะคะตัวนึงอันนี้ก็แบบใช้ดีนะคะ Essence Quick Dry Top Coat นะคะ แบบใครมองหา Top Coat ที่ราคาราคาถูกแล้วก็ใช้ดีนะคะโบแนะนำของ Essence นะคะเพราะว่าคือหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแล้วก็ มันราคาไม่แพงเอาล่ะหมดไปแล้วสำหรับเปิดถุงช็อปในวันนี้นะคะมีคำถาม หรืออยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะสามารถที่จะโพสต์ลงไปได้เลยนะคะโบยินดีที่จะอ่านแล้วก็ยินดีที่จะตอบมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ